ลัทธิหยังอีก ลัทธิหยังอีกเนาะ ลัทธิถวายโตต่อดวง อืม พระสงฆ์เป็นผู้ทำพิธี อืม เป็นจั่งใดบัดนี้ ให้เขา <coughs> ให้เขาตั๋วมาตั้งสิบกว่าปี โอ้ย คักเนาะ เจ้าก็น่าสิฮู้อยู่ว่าพระห่มเหลือง เป็นพระเป็นเจ้าเป็นสงฆ์นั่นน่ะ เขาให้บ่ให้บายแม่ญิง เขาบ่ให้จับต้องแม่ญิง สิมาพิธีต่อดวงชะตาอมตะอิหยังอีกสาว เจ้าก็ได้เนาะ ก็จะแม่นผู้เจ้าเชื่อเอาเชื่อเอาเนาะ เชื่อบ่เบิ่งหูเบิ่งตาเนาะ จะแม่นไอ้ผู้ชายก็พอผู้ชาย เป็นหยังคือปล่อยให้ โอ้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใด มันก็มีให้เบิ่งอยู่ มันก็มีให้เบิ่งอยู่ หมู่เจ้าเฮาก็สิมาคิดได้ เออ เจ้าบ่เบิ่งบ่ข่าวในเฟซนั่นน่ะ ข่าวอยู่ใน เขาคือข่าวให้เบิ่งอยู่ซุมื้ออยู่ อันเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าที่เฮ็ดผิดศีลอาบัติเนี่ย เรื่องผู้หญิงผู้หญาเนี่ย เรื่องอลัชชี พระอลัชชีทั้งหลายเนี่ย เอาหมู่เจ้าไปเชื่อได้จั่งใด จนได้ต้องมาร้อง อ่า สายไหมต้องรอดให้เขาได้ซ่อยเหลือ หมู่เจ้าบ่เบิ่งข่าวจักเที่ยบ่ ข้อยถามแหน่ หมู่เจ้าคือเชื่อได้ เชื่อก็เชื่อจนว่าต้องมานั่งเสียโต ทั้งเสียทั้งเงิน เสียทั้งโต มันสิโทษผู้ใดได้ มันบ่มีดอกสิมาต่อดวงเป็นอมตะนั่นน่ะ ผู้ใดเขาก็ตายเป็นคือกัน อันนี้บ่ได้ซ้ำเติมนะคะ บ่ได้ซ้ำเติมดอก แต่มันก็เกินไป จะเชื่อจนว่าเจ้าของเป็นไปทั่ว จนว่าเบิดที่สิเชื่อ จนว่าบ่เบิด เบิดที่เบิดหม่องที่สิเว้าล่ะแหม ยังหนุ่มยังสาวอยู่ หมู่เจ้าบ่เบิ่งข่าวเบิ่งคราวแหน่บ่ว่าพระเป็นจั่งใด พระนอกรีตเป็นจั่งใด พระอลัชชีเป็นจั่งใด พระอาบัติเป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใด คือปล่อยให้เจ้าของถลำลึกไปถึงขนาดให้เขาย่ำยีปูยี่ปะย่ำขนาดนั้น มันบ่มีดอกต่อดวงชะตาเป็นอมตะนั่นน่ะ สิเอาไปอมตะไปเฮ็ดหยังสาว หือ สิบ่ยอมตายเลยบ่ สิอยู่ยงคงกระพันซะบ่ ถวายโตให้พระเนี่ยนะ โอ้ย เอาหยังมาคิด เอาสมองส่วนใดมาคิดคะ อืม เชื่อก็เชื่ออุบาทอุเบี้ยอุพโลเนาะ ก็ละบ่เบิ่งอิหยังเลยเนาะ ว่าพระน่ะแตะต้องผู้หญิงบ่ได้ สิเอาหยังมาอมตะ สิเอาหยังมาแก้ดวง โอ้ปะโธ่ เขาเขาก็สิเคยเห็น มีอยู่บ่ค่ะ มีแต่เขาสิจับคอเข้าคุกหั้นแหละ เฮ้อ เบิ่งหน้าตาข้อยติล่ะ ข้อยคือบ่เชื่อซั้นน่ะ อืม เฮ็ดให้หยังให้มันอยู่ในกรอบอยู่ในศีลในธรรม เออ ไว้ถ้าให้คนไหว้กับกราบงามงามซั้นตั่ว บ่มีดอกสิไปนอนให้ถวายตัวให้พระนั่นน่ะ เป็นแม่ญิงแม่ย่านั่นน่ะ ผิดตั้งแต่คิดแล้วบาปแล้วนั่นน่ะ โอ้ เอาส่ำนี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกัน โอ้ ปวดหัวหลายนะคะ อาจจะแม่นเชื่อคักเชื่อแน่ เชื่อจนว่าบ่มื่นหูมื่นตาเนาะ โทษไผได้ล่ะบาดนี้ ซั้นตั่ว อืม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ